สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ ขึ้นไปวันนี้จะไปเก็บยางนะคะ เก็บยางค่ะ ถึงรอบแล้วนะคะ ถึงรอบจะเก็บยางมาขาย เป็นขี้ยางก้นถ้วยนะคะ เขาเรียกว่าขี้ยางก้นถ้วยนะคะ กรีดแล้วเราก็หยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดแล้ว มันแข็งตัวแล้วประมาณอ่าแปดแปดมีดเขาเรียกว่ากรีดหนึ่งครั้งหนึ่งก็หนึ่งมีด ครั้งที่สองก็สองมีดแล้วก็พักกรีดสองคืนพักหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็กรีดสองคืนพักหนึ่งคืนจนครบ แปดเก้ามีดนะคะอ๋อเก้ามีดเนาะค่ะเก้ามีด แล้วก็ไปจกขายควักออกกระปุกขายนะคะ แล้ววันนี้จะไปจกยางค่ะ วันนี้จะไปจกยาง พาหนะในการจกยางที่จะขึ้นไปจกยางก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ปีนเขานะคะ สวนยางของย่าหนิงอยู่บนภูเขานะคะ เรียกว่าภูเขากระปาด ภูตะปาดนะคะ ภูตะปาดนะคะ สมัยนั้นเขียดตะปาดมันเป็นหนอง เป็นหนองแล้วเขียดตะปาดเยอะค่ะ เต็มหนองเลย เขาเลยตั้งชื่อให้ว่า อ่า เขาภูหนองเขียดตะปาดนะคะ ก็เลยเรียกกันมาติดปาก สืบทอดกันมา ถ้าบอกถามว่าภูไหนภูกับปาดภูตะปาดนี่เขารู้เลยนะคะ ค่ะ เพราะเป็นเขียดตะปาด เขียดตะปาดมือจะเหนียวเหนียว มือจะเหนียวเหนียว ถ้าบางคนไม่รู้นะคะ อืม กลัวนะคะ เวลามันจับเรานี่มือเขาเหนียวมากค่ะ จับนี่มือนี่ โอ้โหนะคะ เหนียวเลย อ่า บางคนเนี่ยกลัวมากนะคะ ค่ะ เพราะตอนนั้นย่าหนิงเอาไปขาย เขาได้ไปจับเขาร้องกรี๊ดเลยนะคะ กลัวเหมือนกับกลัว อ่า ปิงกลัวอะไรนี่แหละ ค่ะ เขาจะกลัวมากเลย แต่ไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บยางมาก่อน ค่อยจะมาเปลี่ยนโฉม นะคะ จะมาเปลี่ยนโฉมออกไปตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ วันนี้จะต้องไปทำงานส่วนตัวก่อน ส่วนตัวคืองานเก็บยางกรีดยางค่ะ วันนี้พักไม่ได้กรีดยางก็ไปเก็บยาง เก็บยาง มา ขายพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็จะขายยางนะคะ ไปลุ้นกับย่าหนิงนะคะ ว่าจะได้กี่กระสอบนะคะ ปกติแล้วจะได้สามสอบนะคะ สามสอบ ก็คิดเป็นถ้าคิดแต่ก่อนก็กระสอบละพัน กระสอบละประมาณพันหนึ่งพันหนึ่งพันสองก็ประมาณพันสองสูงสุดนะคะ ก็นี้แหละค่ะ ขนาดนี้แหละค่ะ ก็ขึ้นไปเก็บยางนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ ก็เลย อ่า มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังก่อน ว่าย่าหนิงจะไปเก็บยาง ให้ เอฟ ซี ไปลุ้นกับย่าหนิงนะคะ ว่าระยะทางที่ย่าหนิงขึ้นไปเก็บยางนี้เป็นภูเขากระปาด ค่ะ ปีนเขาค่ะ เป็นทางขึ้นปีนเขา ก็ ยากอยู่ทาง ฤดูฝนนี่ลำบากมากค่ะ ไปกลางคืนยิ่งลำบาก ย่าหนิงก็ไม่มีไฟ อ่ารถข้างหน้าก็ส่องแบตเตอรี่นะคะ เอาแบตเตอรี่ส่องไป ไปเราไปกรีดกลางคืนก็ไปประมาณ ตีสาม ตีสามตีสี่ห้าโมงตีห้าเสร็จกลับมานึ่งข้าว ล้างถ้วยกรอกน้ำเข้าตู้รีดเสื้อผ้าให้หลานไปโรงเรียน กวาดบ้านเช็ดบ้านถูบ้าน ค่ะรดต้นไม้ โอ้โหค่ะงานแต่ละวันนะคะ นับไม่รู้กี่ชนิดนะคะเดี๋ยว ว่างๆจะนับให้ก่อนให้ดูว่าตื่นเช้ามาทำอะไรมั่งนะคะ <laughs> นับมานี่ก็หลายแล้วเนาะตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวเสร็จล้างถ้วยกรอกน้ำถูบ้านเช็ด กวาดบ้านทำกับข้าวให้หลานไปโรงเรียนรีดเสื้อผ้าให้หลานไปโรงเรียน แล้วก็ ซักเสื้อผ้าอีก แล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้อีกนะคะก็เพื่อ กว่าจะได้ออกไปทำธุระทำงานข้างนอกงานข้างนอกก็คือออกไปเก็บยางวันนี้ มาแต่เก็บยางก็จะอาบน้ำแต่งตัวออกไปอยู่ที่บ้านลุงพลอีกนะคะไปถ่ายคลิปที่บ้านลุงพลไปไลฟ์สดที่บ้านลุงพลอีกนะคะนี่แหละค่ะตื่นมาวิถีชีวิตของย่าหนิงนะคะค่ะงั้นย่าหนิงก็ จะเดินทางขึ้นไปเก็บยางแล้วนะคะค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ แล้วเราไปลุ้นกันว่าย่าหนิงขึ้นเขาไปเก็บยาง <laughs> ไปเก็บยางก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ